อยากอยากรู้เหมือนกันว่ามาทำไมอ่ะเฮ้ย test stream อยู่ให้น้องกูอยากรู้ว่ามันจะ lag เปล่าใจเย็นเด้อ
<laughs> ไปถามเขาดิก็ให้เขาช่วย test สิเหี้ย
lag ปะ lag ปะบอล lag ปะเช็คให้หน่อย POSEIDON กำลังเข้า POSEIDON กลัวอย่างเดียวคือกลัว lag แค่นั้นแหละ
Not yet. Not yet for the ซีวีซีวี
ว่าดีครับ
เฮ้ยน้องจิ้งจอกน่ารัก
นี่ ผมเป็นฟักทองละ
ใช่เหรอเป็นฟักทองเหรอ
ใช่ผมจะกลับมารันวงการฟักทองอีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าสลัมแล้วกันเธอเดี๋ยวค่อยเข้า
ตอนนี้ผมเป็นฟักชมพูมาแล้ว
หลอกมึงไม่ถาม <laughs> ขอโทษขอโทษ
ขอโทษครับขอโทษ
ยังไม่ตาย
พี่ไม่ได้ด่าพี่ไม่ได้ด่าเองนะเว้ยน้องพี่พี่แค่เอาความจริงมาพูดเฉยๆน้อง
ใช่ไหม อ้าว
ไม่เข้าก็งอนงอนแม่เลย
อะไรนะงอนใคร
งอนพี่ขม
เอองอนพี่ผมแล้ว
เอาเฉยกูผิดอะไร
ผิดทุกอย่างอะพี่ผิดทุกตรง
โอ้โห
ใช่ใช่พี่ผิดตลอดอะพี่
โอ้หาค
ฮันนี่อยู่ไหน นี่ หมาหาย
พี่พี่ดูมีคนพิมพ์อะไรนั่นอะเดี๋ยวผมดูให้
เฮ้ยแก๊งเราชื่อวิลเลียมดีวะ
ำวิลเลียมมีคนใช้แล้ววิลเลียมมีคนใช้แล้ว
ไม่เอา ไม่เอา
ปู่มหาม
น่าเบุ่อ
นี
วิลเลียมวิลเลียมเหรอวินวินดีเซลเหรอ
อยู่ไหนครับ วิดดีเซล โคตรเท่พี่คนเขา
ก็ที่ผมบอกไกก้าเออเราลองที่ผมลองคิดชื่อดูลองลองคิดลองคิดคิดดู
ผมหาพี่ขมก่อนเนี่ยเจอละ
มากนะพี่รี่
เธอนะเธอนามสกุลนามสกุลเขาอะไรนะ
คาเลฟ
เซเลบไหม
ไอตอน ตอนนั้นนามสกุลที่เธอ
เซ
ไม่เอาว่า
ตั้งให้เขา
เลบเหรอ
คาเลบจริง
ชื่ออะไรนะ
พี่ผมพี่ผมเอาเอาแก๊งนี้ไหมคารูเลยไหม
ว่าไม่เอา
นามสกุลมาเลย
เธอนาม
แก๊งคารู
เค
ตอนนั้น
<laughs>
อาร์คารู
ตอนนั้นนามสกุลเขานามสกุลอะไรนะไม่ใช่ R Y อ่ะ
แก๊งคารู
แก๊งคารูอ่ะ
เธอสรุปจะให้เขานามสกุล R Y D D E N เหรอไรเดนแบบ
แก๊งคารูไปลงวาโนะ
R Y D E N เหรอ
ไม่เขาบอกแล้วให้เขียน R A R A I D E N
R A I D E N
ใช่ใช่ใช่
เขาฝากหน่อยเขาลืม
เดเมียน
ผมเอาพี่ผมเอาพี่ขมมาขังอยู่ในนี้ใช่พี่ขมไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเปลี่ยนในเฟซ
ขนาดกูตกแล้วเนี่ยกูไม่ตายได้ไงวะ
ใช่พี่ขมไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเช็คชื่อพี่ขมก่อนใช่ไหม
ไทเลอร์อะ
อ๋อใช่
อ๋อประเทศหน่วงว่าแล้ว
ไทเลอร์เหมือนชื่อคนเลย
หมอไทเลอร์ไง <laughs> หมอไทเลอร์เพอร์เฟกไงพี่
หมอ หมอสุนิน
เออ
แก๊งแก๊งชื่ออะไรแก๊งชื่อวันวันนะวะพี่วันวัน
โย โย
หยอกหยอก
หมอสุนิน พี่ขมพี่เกิดได้แล้วพี่แล้วผมไม่เกิดผมจะชุบพี่นะ
ชุบดิก็ชุบเลย
นี่
ชุบพี่ผมไป
ริเวอร์ริเวอร์อะ
รีเวอร์
ไม่เอาโหล
โอโอลิเวอร์
โหลโหลโหล
รีเวอร์มันมันมันพ้องกับโอลิเวอร์
ริเวอร์มัน ไม่ได้คล้องหรอกแต่หนูหนูว่ามันโหลนะคะ
มันถามว่ามันเท่ไหมหรอ รีเวอร์ อ่า พี่ผมอยากได้แบบเด่นๆของเราปะล่ะ ลอง
โอ้ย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 ผมจะแกล้งพี่สักหน่อยโอ้โหพี่ลงไปได้ไงเนี่ย
อ๋อ เอ๊ะ
ยี่ห้าสามห้าพี่ผม
อืม
ให้ให้เด็กไอเด็กขี้แค้นไอไอนั่นมันฆ่าพี่คนเดียวก็พอแล้วพี่ก็ปวดหัวมันแล้ว
อืม
โอ้ย ไอจะมาแทนตำแหน่งมันเหรอ
อืม
ใครใครเด็กขี้แค้น
อืม
เออเอออาโนอาโนชวาชเวเกอร์
อืม
อ๋ออาโน
เอาศพพี่หายไปไหนอ่ะ
เนี่ยเราอุ้มพี่อยู่เนี่ย
อ๋อ
มันมันถามว่าคอมผมมัน stream ได้ไหมเหรอมัน stream ได้เว้ยแต่คือผมแม่ง เอ พี เอส แม่งจะ drop เพราะว่าแรมผมแม่งยังแปดอยู่ไงเพราะยัง
<laughs>
เอาพี่โจเซฟเข้ามาก่อน
ไม่ได้อัพ ไม่กูยังไม่ได้เข้ากู test stream อยู่ POSEIDON อยู่เนาะ
นี่ นี่ นั่น
ตาย
นี่
แป๊บรีบสิจะดูให้ ไม่ lag พอได้
ทำไมวันนี้กูก็มา
ไม่ lag
อุ้ย
ภาษา
ใช่ปะโอเคไม่
อุ้ย
lag เออถือว่าดีถือว่าดีถือว่าเด็ดขอบขอบใจมาก
อุ้ย
ขอบใจ
น้อง
นี่
มาก
น้องบอกว่าน้องบอกว่า
นี่
stream ไม่ lag ไม่ไม่อะไร
น้องอย่าไปคุยกับมันเนาะมันไม่ใช่คนดีมันเป็นคนเลว
ไปพี่ เอาผมกับพี่ทำไมเนี่ย
ใครคนเลว
อ่ะ
เออ
สภาพ
เอาเราไปพี่ไปอุ้มผมไปแล้ว
ไม่ lag ครับโอเคครับน้องน้องบอลเดี๋ยวเดี๋ยวกูค่อยเอาแอดมินช่องให้มึงแล้วกันน้อง
ไปดีกว่าค่ะพี่ เออพี่ช่วยผมด้วย
พี่ค่ะพี่
พี่ช่วยผมด้วย
ไม่ให้หรอกกูงกไอ้เหี้ย
พี่ขม
ไอ้จะแพ้สาวไม่ได้นะเว้ย
พี่ขมชอบงูไหมอะพี่
นี่ นี่ตายแล้ว
สเน็กเหรองูเหรอ
ไพทอนพี่ไพทอน
ตายแล้วพี่ เอา
ไพทอนเหรอ
ไพไพทอนที่มันเขียน พี วาย เดี๋ยวไม่ได้จะส่งให้หนูค้าง
เอา
พี่พี่พี่ผมพี่ผมชอบงูเกาอะพี่
ก่อนก่อน
งูเกาเงากูอะนะ
<laughs> ใช่งูเกาเงากลัวพี่
เนี่ย Python มันก็เขียนเหมือน
โอ้โหเสียง
โปรแกรมอะไรสักอย่าง <laughs> อย่ามายุ่งกับเสียงครับ
<laughs>
<laughs>
หายไปไหนอะพี่
ไม่ได้ยุ่งแค่นี้คิด
ถ้าถ้าเขาเรียกหาบอกพี่เหม่อนะ
High Level Programming Language
พีวายใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าออกไป เฮ้ย
ใช่ใช่แล้วมันจริงๆมันก็มีความหมายอื่นด้วยความหมาย
แพลงต้อนเหรอ
เฮ้ยออกไปทำไมอะ
ไอชื่อชื่อแม่งเหมือนไพทอน
Python Python
พี่เขาจะไปแทงพี่แล้วน่ะ
พี่ลอง search ดูดิพี่จะเจออะไรบ้างใน
เขาวิ่งไปแล้ว
Python
อะไรไพทอนงูอะ
แล้วแพนทอมอ่ะพี่เป็นแปลว่าอะไร
Python
ผีเหรอ
Phantom มันแปลว่า
แฟนแฟนทอมนั่นมันผีไหมอะไอเวนผีแฟนทอมอะ
ไม่ใช่ผี Phantom มัน
ไม่ใช่ผีเนี่ยอ๋อแฟนแฟนทอมเออ
ปืนในวาโล
<laughs>
ปืนเนี่ยจัดกูเมาหมดละ ช่วงนี้ผมหลอนกาวไปหน่อยขอโทษ
ผีผีภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรพี่ นั่น <laughs> พี่ชี้เขาเรียบร้อยแล้ว
โกด
โค้ดไง
ไปทำเซิร์ฟต่อเออไปทำเซิร์ฟไหมครับต่อแล้วเออเรื่องมึงเถอะไปไปไหนก็ไปกูไล่ได้เฮีย
แพลงทอนงูเหรองูเขียวเหรอ
ทำพี่เหรออืมหืมหืม
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
อืม
ไปทำไปทำ
หลา งูหลามพี่งูหลาม ไพทอน
โว้
เออ รถ
บ้านใครแบนนะพี่
เออ <laughs> ตกใจกูได้
ไพทอนมันคือง
กูกูได้ยินจนชินูแล้วมัน
มันคืองู
พี่พี่เห็นผู้หญิงคนนั้นเขาอยู่ไหนอ่ะพี่ขมอ๋อมาที่อยู่นี่
คนไหน
อยู่ในใจมึงไงน้องเขาอะ
ไม่เขาอยู่ในโรงไฟฟ้าเลยพี่เขาอยู่ในไฟฟ้า
ใครวะผู้หญิงคนไหน
เอ้ยพี่มาดูพี่มาดูคนโดนขังโอ้ยโอ้เขาสไลด์ออกมาได้นี่พี่ตรงเนี้ย
ไม่มึงกดไอ้กาดดิท่ากาด
พีวาย
แพนทอมผีปีศาจ
ถ้ากาดท่าไหนอะพี่
ท่า
พี
นั่น
กาด
วายได้ป่ะแพลงทอน พีวายได้ไหม
ผมผมว่าผมโดนขังแทนแน่เลย
ไพทอน แพนทอม
เดี๋ยวเดี๋ยวสคริปต์ POSEIDON มันคุ้นๆมาก เดี๋ยวขอเช็คก่อน
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวถ้าผมเช็คสคริปต์แล้วแม่ง
ร้อยห้าความหมายดีไปตั้งชื่อลูกชายลูกสาว
เอ้ยมันมันชื่อดีๆอยู่มีชื่อดีๆอยู่
ชื่ออะไรอ่ะ
ได้ได้
เออ มีมันมีชื่อดีๆอยู่เยอะเลยอ่ะ
นักรบ
พี่พี่ขมแกจะตั้งชื่อลูกชายลูกสาวแล้วมีลูกเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เติร์ดเข้าไปตั้งแล้วมันเข้าไปพวกตั้งชื่อลูกไง
อ๋อพี่ขมแกจะมีลูกแล้วโว้ย
ใครมันไม่ใช่ชื่อแก๊งชื่อแก๊ง
<laughs>
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เท่นะครับว่าโดโนแวน
โดโนแวนเออโดโนแวนก็เท่นะ
โดโนแวน
แต่แม่ง แต่ถ้าเราทำเพลงอะแม่งทำยากโดโนแวนพวกกูนั้นโดโนแวน
รีวาย
<laughs> แบบว่าแย่เพราะเพราะที่ผมบอกอะอนาคตเราต้องทำเพลงอยู่แล้ว
พี่เขาขี้ผมไม่เลิกเลยอ่ะ
เฮียแล้วมีคนเข้าเกมมากูออกแล้ว
ใครเข้า รามี่
ไม่ใช่หนูหนูพี่ไปก่อนนะ
ไปไหนอ่ะ อยู่ดีก็ไป
ฮะไปนั่ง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 ทำงานก่อน
พี่ผมแกตอมมอแล้วเธอ
เอา
เออมีงานทำ
เธอเธอไป เธอเข้าไปพี่ผมตอมอแล้ว
เดี๋ยวไปนั่งอ่านหนังสือด้วยแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมง
เอ๊ะ
เนี่ยเล่นกับน้องแล้วก่อนก็ได้เล่นกับน้องน้องพี่ก่อนก็ได้ไปก่อนนะเจอกัน
พี่ผมแม่งรัดแหล่
ไอพี่เขาร้องไห้แล้วนะพี่ขม
ออกแล้วออกแล้วไม่สน
ใครอะพี่
โอ้เขาเพิ่งตื่นมาเขาก็แทงผมเลย
ไมก้า
นั่นเขาเล่นกับพี่นี่แหละ
โนอา
โนอาก็เท่ โนอา
โอเลน
โอเลนก็เท่
บารอนไปง่ายๆมีคนใช้ยัง
บาลอน บาลอนมี
โอ้โห
บา
มีมีคนใช้แล้วครับ แก๊งของไอคนชื่อบาลอนนั่นแหละ
เองบาลอนโหลอยู่นะ
ได้มันโหล
โหลคืออะไรอะพี่
โหลก็คือโหลอะ
โหลเป็นคนใช้เยอะคนใช้เป็นโหลอ่ะ
ที่เอาไว้ใส่ใส่ของ
หมายถึงโหลนั้นหรือเปล่าพี่
โหลหน้ามึงอะ
<laughs> อันนั้นหม้อหรือเปล่าพี่
อ๋ออันนั้นอันนั้นกระทะเปล่าน้อง
เอ้ยแก๊งชิกระทะปะล่ะพี่
เออแก๊ง
คนละ
<laughs>
ชื่อ
คิงอะพี่
เออแก๊งชื่อโคเลคิง
<laughs>
เฮ้ย
เออไม่เกี่ยวกับคิงเออ
ก็คนละคิง
อ้าวเฮีย
เนี่ยกอดดาร์ดกอดดาร์ด
อืม
ก็อตดาร์กเฮ้ย
บ้า
ก็อดดะในดากอนดากอนอะไรอะ
แข่งแกล้งแข่งแข่งแกล้งด้วยพระเจ้าอ่ะมันมันขึ้นอย่างเงี้ย
ดากอนอะไรอะอยากอยากได้แบบแนวดากอนจังเลย
ก็อต
อะ
แล้วก็
เออดากอนอะไรดีวะดากอน
อ่า
ดากอนไนท์
ทำไมผม search แล้วแม่งเป็นไอ้นี่วะ แต่ชื่อชื่อแม่งเท่ดิ มันเป็นไพ่ยูกิ
เฮ้ยคิดถึงพายุกิเลย ถึงแบบพี่พูดถึงทำไมเนี่ย เอออย่าบอกโอ้ที่นี่แม่งไม่กางเกงดำท้อเลย Poseidon ไม่มีกางเกงแก๊งหรอ หรือมันเป็นชุดกด ขอร้องเออดำมาหน่อยอีเวนเอ้ย ถ้าเธอมาดู stream เขาบอกเลยเขาแต่งตัวโคตรเหี้ย
วันโดไหมวอลโด
มันโด
ไม่รู้เลยเนี่ย
ได้นะพี่วันโด พี่พี่พิมพ์พิมพ์ไหมผมส่วนตัวเลยก็ได้
ปืนในวาโล
เดี๋ยวพี่แคปไปให้เธอไปเลือกเลือกเอา
ชื่อแก๊งชื่อแพนทอม
ได้ได้ เอสเธอร์ อีฟ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าสลัมไปแป๊บนึงไปยืนเหม่อก็ได้
แน่ อะไรเนี่ย
เจอเจอเจอ
แล้ว เข้าเข้าออกเพื่ออะไรเงี้ย งงเลย
เออเขาบอกทำไมอยู่พี่เออพี่
ขอโทษได้ไหมครับ
ไม่ไม่ได้ไม่อนุญาต
เนี่ยพี่ เอ เอฟ เค ไว้ยืนเต้นกับพวกผมก็ได้นะ ยืนเต้นกันอยู่นะ
อ่ะยืนเต้นกันหมดเลยเหรอ
ผมยืนเต้นกับพี่สาวพี่เนี่ย ยืนเต้นกับสาวพี่เนี่ย
เบ่ง นิซานา
เจิบเจิบเจิบ เจิบเจิบเจิบ เจิบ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 
นี่ฟักทองสีชมพู
เจิบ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 
ตัวอะไรเนี่ย
เฮิบเฮิบเฮิบ
ทรงผมใหม่เหรอทำไมเขาใช้ทรงผมใหม่วะ
เฮิบ เฮิบ
หรือว่ากูเลื่อนไม่เจอเองวะน่ะ
เฮิบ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 
เขาไม่ได้ไหม
เฮิบเฮิบเฮิบ โอ้ย
<laughs>
เฮิบ
เป็นอะไรกันน่ะใครเอฟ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 ใครเป็นไร
ผมเต้นอยู่
เออเออเออ
พี่จะมาเต้นกับผมไหมล่ะ
ไม่เต้นกูแต่งตัวใน Poseidon อยู่แล้วกูก็จะออกเพราะกูมา test stream
เฮิบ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 เจิบ
เพราะแบบแล้วเดี๋ยว
สนุกไหมพี่
น้อง test ขับลงขับรถอะไรอีก กลัวตก map
ผมผมไปเข้าไป Poseidon ทำไมผมเบิกรถไม่ได้อ่ะ
อ๋อต้องแจ้งนายก
อ๋อ
มันบั๊กอยู่เราเข้าไปตอนที่เซิร์ฟบั๊กพอดีเลย
ห่วงว่ะ
เจิบเจิบเจิบ
เจอบอลเดอะบอลที่ใครวะเนี่ย
เต้นหน่อยพี่ยกย้ายใส่สะโพกหน่อย
หน่วงจัง
โอ้
ดาร์ก ดาร์กเท็ดดี้เท็ดดี้ดาร์ก
เธอเธอหน่วงเธอ
ไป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 
เธอหน่วงปะของเธอ
หน่วงหน่วง
เธอหน่วงน่าจะ stream ไม่ไหวหรอก แม่เดี๋ยวเขา stream ให้ไงแล้วเธอก็เล่นกับเขา
เขารู้อยู่แล้วเธอ
ครับ
จะย้ำทำไมนักหนาวะ
อีหือ อ้าวแล้วรถผู้เล่นใหม่นี่คือกดใช้ได้เลยเหรอ กาชาเริ่มต้นแล้วกูได้ชุดตู้เซฟเลยเนี่ยชุดตีตู้เซฟ
บางคนตีเป็นสิบอ่ะแม็กเข้าไปแป๊บเดียว นายกงงเลย ตีตู้ทีเดียว
อะแม็กเราอะนะ
เออ
คนอย่างอะแม็กก็แกมีแกมีโปร
ดวงโคตรดีเลย
เจ็บเจ็บ
ไหนว่าเต้นตรงไหนวะ
เนี่ยพี่ฟักทองสีพูอะ
ไหนเราเราพูดในเกมหน่อย
ฮัลโหลพี่ดีมาเปล่า
ฮัลโหล ได้ยินเสียงพี่ปะ
ได้ยินพี่ดีได้ยินดี
โอเค
เอ๊บเอ๊บ
วอสามห้าวอสิบหกครับ
อืม <laughs> พี่บาก็จะควักมีดแทงวิ่งเดียวเลยอะ เจ็บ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย โอ้โห จับ คนเล่นไม่เป็นอ่ะเนาะ
พี่ขมแล้วผมได้ตะปูอะไรอะตะปูอะไรอะ
ตะปูต้องเอาไป โอ้โห เอาไปทำเป็นไอ้นี่ อ่า บัตรอะไรทองทองอะไร เลดปิ้นอ่ะ
แล้วกูได้ขนม ขนมปังบาน เปิดกาซารถ อ๋อเป็นกาซารถโอเค รถกิโลวะ ยี่สิบกิโล
เอา เปิดเพลงทับป่ะ
อุ้ยอุ้ยอย่างนี้มันหลบไม่ได้
สนุกเลยใครเปิดเพลงทับเปล่า
เออใครเปิดเพลงทับของน้องกูตีมิ่งนะ
พี่มาตรงนี้มาปาบนหลังคาห้องน้ำเดี๋ยวผมพาเต้น ผมพาเต้น
ปาปาไปบนหลังคาห้องน้ำกันปะ
สวย
เขาเปิดเพลงบนนู้นเขาเปิดเพลงบนนู้น
อืมมัน stream พอได้เว้ย อ้าวไอ้เหี้ยรถกูอยู่เผาสภาพอะไรอะ
อีมูมูโอ้โหมันวิ่งมาอย่างนี้กูรู้ชะตากรรมตัวกูเลย
<laughs> เออผมขึ้นไปได้
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครที่ยิงคาตรงนั้นน่ะหลบไปก่อนนะ กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ไม่คือพี่ขมคือผมต้องไปพาวรถจริงๆเหรอนะซื้อ ได้รถมาแล้วกูต้องวิ่งไปพาวจริงเหรอ
ฮึบอ่ะมึงจะเอากูใช่ไหมเด็กเวร
แต่มาร์คมาร์คอย่าเพิ่งต่อย
ไอ้เหี้ย
ไอเด็กเวร
แล้วกูต้องวิ่งไปโอ้ย
อืม
รถก็ไม่มีให้ ดีเหมือนกันวิ่งแล้ว
แล้ว
พี่ขมจริงเหรอเนี่ยผมต้องเป็นผมต้องวิ่งไปพาวอะ
ต้องมาแล้ว
ไม่ มันไม่มี มันไม่ที่เบิกรถมันเบิก เบิกไม่ได้เว้ย รถแม่งไม่มีอยู่ในกระดาษ เนี่ยนะ
โหหน่วงสัตว์
เฮ้ยเธอเขาเขามาเล่น POSEIDON เขาวิ่งสี่สิบ เอฟ พี เอส ตอนนี้ stream ด้วยนะ
เขาไม่รู้เขาเล่นสลัมอยู่เขาเพิ่งเข้าสลัมไง
อืม
เพิ่งเข้ามันจะ
ไม่เดี๋ยวเข้าไปหาเดี๋ยวเข้าไปหาเดี๋ยวเข้าไปหารอน
เข้านานๆมันถึงสหาย
เฮ้ยพี่เขาขึ้นง่ายจังอ่ะพี่คนเนี้ยพี่ผู้หญิงอ่ะ
เขาชำนาญ
ปีนห้องน้ำดูผู้ป่ะพี่
อุ้ยกูตกอีกแล้วแล้วกูก็กว่าจะขึ้นได้
นั่น นั่น
ขึ้นขึ้น
แล้วกูตกมากูก็ต้องมาเจอไอเด็กเวรเนี่ย
กระโดด
นั่น
เธออย่าไปแกล้งพี่ขมเธอปล่อยให้เขาแก่เถอะจะแก่อยู่แล้ว
ไปพี่
โอ้โห
อ๋อมันคือความจริง
ไม่รู้ว่าว่าพี่ก็กระทบกระทบคนหนึ่งอะที่แก่
ไม่ไม่ไม่ผมว่าแค่พี่ไม่เกี่ยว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  ผมบอกพี่ผมบอกพี่ขมไม่ได้บอกชื่อเขาขอโทษ
คนคนนู้นคนนู้นเขาไม่ได้แก่พี่
เออคนนั้นไม่ได้แก่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่
เออเขาไม่ได้
ๆเฮ้ย
นั่นน่ะรู้ปะ
แก่
พี่พี่โกนหนวดแล้ว
เออ
ร้องก็นั่นแหละแก่เดี๋ยวโน่ก็ขึ้นเร็วอ่ะ
กูจะขึ้นได้ไหมวันเนี้ยอ่ะกูก็ขึ้นแล้วน่ะ
ขึ้นไงเนี่ย อันเนี้ย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
จะขึ้นไงอ่ะ
ใครมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครมาหวัดดีอ่ะพี่ขม
บอม
ผมเองผมเอง
บอมไงพี่บอมบอมบอม
มากมากมากมา
ไม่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 รู้จักค่ะลืม
คุยไง
มันรู้จัก
เดี๋ยว
เอาล่ะเอาล่ะ
เหม่อแป๊บ
ยังวะ
เอ๊บเอ๊บเจ็บเจ็บ
เสียใจจัง
เรื่องของมึง
เจ็บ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 
ขอโทษครับ
เออมาเสียใจแล้ว
โด
มาเรื่องของมึง แต่แรกกูแม่งท้อเฮียกูต้องวิ่งไปผ่ารถโอ้ย
ก็อดดาร์ก
ลุยพี่
เก็บไว้
ฮึบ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 
จี ดี เหรอ จี ดี
จี ดี
ก็อดดาร์ก
เออ ซีไอชีตแก๊งผมไม่ได้ใช้แล้วเฮีย ซี ดี ชีสแก๊ง แล้วแม่งมีเพลงมีมีพงมีเพลงแก๊งด้วยนะตอนนั้นทำไม่กี่คน
จีดีโกลเด้ น จีดีโกลเด้น
อยู่กันแค่เจ็ดคนเองมั้งเจ็ดแปดคนเองพี่ชีตแก๊งผมอะ
เออ จีดี หาง่ายจัดเลยอันนี้ดีกว่าก็อดดาร์ก
ก็อดดาร์กอะดัก
เออฟอนต์เนี่ยฟอนต์ตัว G เนี่ยหาง่าย
เดี๋ยวผมมาผมไปเอาเบนโตะแป๊บนึง
แม่ไป
ไม่ไป
ไม่ให้ผมไปอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่แบบนี้ก็ได้
โง่มึงจะไปทำไมอย่าอย่าอย่าปากตอแหลมึงไปทำอะไรมึงก็บอกเถอะไอ้สัตว์
อ้าวพี่ผม
อย่าปากตอแหล
ทำอะไร
รถรถก็ไม่ได้อยู่พาวแล้วแม่งอยู่ไหนอะ
มันบั๊กพี่ต้องแจ้งอันนั้น
โอ้โหยเอ้ยแล้วกูต้องแจ้งไงเนี่ย
สมหน้าอย่าบ่นดิ
เฮ้อไปแจ้งแอดมินก่อน
เอา
โอ้ย
ผมว่าก็อดดาร์กอะเท่นะเว้ยพี่
มาละ
เดี๋ยวมันนะแจ้งแอดมินก่อน
อืม
เจ็บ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 
พี่พี่
ขอไปแจ้งแอดมินก่อนไม่ไหววะ
เดี๋ยวผม เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ฟัง
แอดมินอยู่เหรอเนี่ย สักครู่
วิ่งเลยวิ่งเลยก็ได้กระโดดอะ
สวย กูกูกูไม่ลงทะเบียนอาวุธแม่งนะกูตอมอดีกว่า
อ่าอันนี้มายืนตรงนี้ก็ได้มาเดี๋ยวผมออกให้มามายืนตรงนี้มา
ไปแล้วลง stream แล้วเฮียเดี๋ยวค่อย stream ใหม่
ทุกคนมาเป็นฟักทองกัน